มีสิทธิ์ลุ้นทองคำมูลค่า 10,000 บาทในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ
อยู่ให้จบงานเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้ผู้โชคดีจะได้รับหม้อทอดไร้น้ำมันจากฟาร์มเฮาส์ไปด้วย
ว้าววันนี้คือได้โชค2ต่อเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสนุกไปด้วยกันจนจบงานอย่าหนีกลับบ้านนะครับ แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนเอาไว้ด้วยเผื่อว่าคุณถูกรางวัลจะได้นำมายืนยันตัวตนนั่นเองครับ
ค่ะนะคะ นอกจากนั้นนะแฟนๆที่นอกจากชมทางแฟนเพจลูกทุ่งสแควร์แล้ว ทาง FM 90.0 MHz ลูกทุ่งรักไทยของเราถ่ายทอดเสียงอยู่
ใช่
แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันช้างไทยออนไลน์
อืม
ทั่วไทยทั่วโลกนะคะและคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ของเรานี้ขาดผู้สนับสนุนไม่ได้เลย
ใช่ครับ โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าแต่ละท่านนี่นะฮะน่ารักมากๆฮะทำให้เราได้จัดงานแห่งความสุขลูกทุ่งสแควร์กันเป็นประจำแบบนี้นะครับผม
นะคะ ค่ะนะคะขอบคุณบีทาเก้นสิคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้นค่ะ
ขอบคุณครับ ยาสมุนไพรตราเชเอมครับ ยาดมสมุนไพรตราเชเอม ยาดมฝาสีเขียว หอมสดชื่นกลิ่นสมุนไพร
ยาสตรีเบลโลชนิดน้ำยาน้ำสตรีเบลโลเพื่อสุขภาพของสตรีค่ะ
เครื่องดื่มโอทีครับ ลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่ 10 บาท
น้ำปลาร้าไหทองคำแซ่บนัวของแท้
ฟาร์มเฮาส์ครับ หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
บาคามอล500 พาราเซตามอลเม็ดสีเหลืองบรรเทาปวดลดไข้ผลิตโดยสหแพทย์เภสัชในเครือ BDMS อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาค่ะ
อาหารยอดคุณยูสฟูฟู้ดครับ อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่โดยบริษัทอาหารยอดคุณ
สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน
ดีโด อะโลฮาเฟสสับสับดีโดสับปะรดชำระเบิดระเบ้อดีโดสตรอเบอรี่เชอรี่ขอไปครับดีโดสตรอเบอรี่เบอร์รี่ซัมเมอร์นี้ดีโดเลย
บีทูปิดผมขาวมั่นใจเปลี่ยนไวใน 5 นาทีค่ะ
ไทยวัสดุครับศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทยครบเรื่องบ้านถูกและดีต้องที่ไทยวัสดุเท่านั้น
ค่ะขอบคุณยาจุกกระยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงค่ะ
และขอบคุณครับสำหรับยาแก้ไอตราอาปาเช่เมื่อไอใช้อาปาเช่บอกแล้วไงไอ อาปาเช่
I love you กันเลยทีเดียวนะคะ และตอนนี้ค่ะแฟนๆจ๋าใครที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่หรือว่าได้ยินเสียงผ่านทาง 90 ลูกทุ่งรักไทยอยากจะมาร่วมงานมาได้เลยนะที่ลานกิจกรรม
ครับ
Victory Point เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะตอนนี้ยังทันนะคะ
ใช่ครับ ทันนะฮะ
แล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่ใจดีด้วย
ใช่ครับ
ให้เราได้จัดคอนเสิร์ตแบบนี้เพื่อแฟนๆชาวลูกทุ่งนะคะซึ่งวันนี้บอกเลยว่าศิลปินเยอะมากค่ะน้องปุ๊ก
ใช่ เยอะจริงโอ้โหศิลปินแต่ละคนนี่นะฮะทั้งสวยทั้งหล่อพ่อยกแม่ยกเยอะมาก
นะคะ
ซึ่ง FC แต่ละคนที่นั่งรอตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะฮะก็มีความตั้งใจมากที่เราจะได้ชื่นชมศิลปินที่ตัวเองหลงไหลฮะได้จับไม้จับมือหรือบางคนอาจจะเป็น
ค่ะ นี่
FC DJ นะครับอาจจะได้จับนั่นจับนี่กันบ้างอะเนาะวันนี้
ค่ะ จับอะไรดีล่ะ
จับมือจับไม้
ตอนนี้นะเดี๋ยวเราเชิญเหล่าบรรดาดีเจ 90 ลูกทุ่งรักไทยของเราแล้วก็พี่ช้างเดชาธรสุวินิจิตผู้บริหารนะคะขึ้นมาบนเวทีต้อนรับแฟนๆกับลูกทุ่งสแควร์ค่ะ
ครับ ครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญดีเจเรียนเชิญพี่ช้างเดชาธรสุวินิจิตด้วยครับผม
วันนี้เราสีสันสดใส